ค่ะก็ KAFishHunter เนาะจากค่าย KAgaming นะคะ เล่นห้องเดิมนะคะ เอามา1,300เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราจะให้ได้คืนก็คือ ต้องเล่นให้ได้2,600นะคะ บอกตรงว่า พอดีเพิ่ง โดนเกมFishing War ไปนะคะ ดังนั้นเกมนี้เราจะแค่ขอเอาคืนนะคะ บางทีเราโดนเกมไหนมาเราก็จะแค่แบบถ้าเกมนี้มันได้คือเราเอาพอเดี๋ยวเอากินเจ็บเกมนั้นมาอะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยมันก็หมดเร็วนะคะ ด้วยความเราเล่นแรงด้วยเนาะ ต้องหัดเล่นเบาๆมั่งแล้วแต่มือเนี่ย มันซ่าดีนัก2,600นะคะ เป้าเราวันนี้ถึงแล้วเราจะเคาะกันเลยนะ <laughs> อย่าไปเล่นมันนานนะคะบางทีเรามาแค่เอาคืนก็เอาคืนแล้วก็ออกนะคะทรงมันไม่ถ้าทรงมันไม่ดีอะนะ เนี่ย เรามา1,300ไปถึง2,000ก่อนอย่าเพิ่งไปหวังแบบ2,600เลย เนี่ยถ้าไม่เล่นแรงก็ไม่รู้จะขึ้นได้ไหมคือเราใช้ชีวิตอยู่บนความหวังจริงๆนะคะ <laughs> นี่700ยังกลับมา1,300ยังไม่ได้เลย บางทีเล่นแรงก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ คือถ้าแบบวันไหนเข้ามาเจอเกมที่แบบเกมดีอะยิงแบบโป้งปังเข้าโป้งปังเข้าอย่างเงี้ยมันก็สบายไป ถ้าเจอเกมอย่างเงี้ยโอ้โหลุ้นเอ้ยมัวมัวซัวๆได้มา1,600นะคะ เป้าหมาย2,600นะ เราอย่าไป ตะบี้ตะบันเล่นมันมากนะคะ บางทีเราอันนี้รอไปมาละไม่ใช่มาละบอกว่าให้มันพ้นน้ำแข็งไปนะคะ พอดูค่อนข้างขึ้นยากอะเมื่อกี้โชคดีว่าได้ลูกฟุกนะ ไม่อยู่นานอะเกมอย่างเงี้ยไม่ไหว เอาคืนแล้วเราไปกันดีกว่าค่ะเพราะถ้าได้คืนอะ คลิปหน้า หลงก็จะได้เล่นเกมใหม่ไปเลย <laughs> อ่ะแบบพอละเกมนี้พอละไปเล่นเกมอื่นดีกว่าอะไรเงี้ย แต่เข้ามาเจอจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย เอ้ยกลับขึ้นมาหน่อย2,600 2,600เฮ้ยจะ2,000แล้วเว้ย เฮ้ยถึง2,000สักทีเอ้ยมันลงไปแล้วเห็นพอเห็นเลข2ก็เริ่มดีใจ30เลยนะคะเราจะแบบเผื่อฟุกเข้านะ เอาหน่อยเว้ย2,600เป้าหมาย ยีว่าให้ไปถึงนะคะจะถึงไหมยังไม่รู้ค่อยว่ากัน ถึงบอ อ่ะถึงแล้วพอค่ะยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ